NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เบี้ยปรารถนา ตอนที่แปด รัชตะกลับเข้าคฤหาสน์ในเวลารุ่งสาง โดยทิ้งหญิงสาวในบ้านสีฟ้าไว้ หลังจากแนบชิดหล่อนอยู่ทั้งคืน ชายหนุ่มเปิดประตูเข้าห้องนอนที่อยู่ชั้นสองทางปีกขวา รูดผ้าม่านหนาหนักออกมา ทอดสายตามองไกลออกไป ที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งความทรงจำของพ่อและแม่เขา ที่ดินผืนงามกลางหุบเขาที่ยังอุดมสมบูรณ์ ด้านหน้ามีลำธารใหญ่ที่น้ำไม่เคยแห้งขอด ฉันได้ทุกอย่างไว้ในมือ ขณะที่นายเล็กยังต้องดิ้นรน เพราะเงื่อนไขบ้าๆนั่น ดังนั้น ปิ่นลดา เธอมีหน้าที่ต้องช่วยฉันทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ดวงตาคมดูมุ่งมั่นและเยียบเย็น เมื่อนึกถึงสิ่งที่จะได้มาโดยสมบูรณ์และคงอยู่ตลอดไป หากห้วงความคิดขณะนั้น กลับไม่มีภาพของสาวสวยที่เขาเพิ่งผละจากมา แม้จะกอบโกยความสุขจากเรือนกายเธออยู่ทั้งคืนก็ตาม ชายหนุ่มเข้าห้องน้ำจัดการตัวเอง แล้วลงมาชั้นล่างในเครื่องแต่งกายสมาร์ทและภูมิฐาน ด้วยเสื้อเชิ้ตเนื้อดีราคาแพงและกางเกงสแล็กแบรนด์ดัง ยิ่งอยู่บนเรือนกายใหญ่ที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร กายแกร่งอุดมด้วยกล้ามเนื้ออย่างคนออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทุกอย่างช่างเหมาะเจาะ เสริมส่งให้เขากลายเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ จนแลคล้ายสิ่งที่ยากจะเข้าถึง วันนี้ออกไปแต่เช้าเชียวนะคะคุณใหญ่ พวงทิพย์ยกชุดอาหารเช้าปรี่มาเสิร์ฟให้ชายหนุ่มอย่างเต็มอกเต็มใจ ร้องทักอย่างสนิทสนม อย่างที่น้อยคนจะปฏิบัติกับเขาได้ เมื่อวานมัวแต่วุ่นอยู่กับเหมืองของนายเล็ก ทิ้งงานไว้ที่โรงแรม ยังจัดการไม่เสร็จ ต้องเข้าไปดูหน่อย รัชตะมักใช้ห้องส่วนตัวชั้นบนสุดของโรงแรมเป็นสถานที่นั่งทำงานประจำ สำหรับทุกธุรกิจของเขา จึงมักใช้โรงแรมเป็นสถานที่นัดพบสำหรับคุยธุรกิจกัน รวมถึงประชุมหุ้นส่วนในกิจการต่างๆที่ต้องมีอยู่บ่อยครั้ง เมื่อวานคุณเล็กเข้ามาตอนค่ำ แต่ไม่เจอคุณใหญ่ แม่บ้านบอกน้ำเสียงเรียบเรื่อย หากสายตาจับจ้องนายหนุ่มยังต้องการหาสิ่งผิดสังเกต นิ้วเรียวแข็งแรงอย่างผู้ชายชะงัก หากเพียงเสี้ยววินาที ถ้าไม่จับสายตามองคงยากจะเห็น นายเล็กมาทำไม หรือมีธุระอะไร รัชตะถามอย่างสงสัย เพราะเมื่อวานก็อยู่ที่เหมืองด้วยกันทั้งวันอยู่แล้ว กว่าเขาจะกลับก็เวลาเย็น ไม่เห็นฝ่ายนั้นจะมีท่าทีว่ายังมีเรื่องคาใจอื่น จนต้องตามมาอีก คุณเล็กมาเอาของในห้องของเธอค่ะ คงเป็นของส่วนตัวพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้ เมื่อคืนบอกว่าจะเข้าเมือง แล้วกลับเหมืองเลยค่ะ พวงทิพย์บอกอย่างใส่ใจ ก่อนจะเบิกตา พาร่างท้วมกลับเข้าไปข้างในอย่างกระฉับกระเฉง แล้วรี่มาหาพร้อมกับซองกระดาษสีขาวในมือ บัตรเชิญค่ะ จากท่านผู้ว่างานเลี้ยงรับรองนักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนในจังหวัดเราทั้งไทยและต่างประเทศ คุณเล็กบอกว่ามีคนฝากมาให้คุณใหญ่ อ๋อ ครับ รัชตะรับมาดูนิดเดียว ก่อนวางมันข้างมืออย่างไม่ใคร่ใส่ใจ หันไปจัดการกับอาหารเช้าด้วยท่าทางหิวจัด พวงทิพย์ถอยห่างออกมามองนายหนุ่มน้อยๆในวันวานที่เติบใหญ่ เป็นผู้ชายที่พร้อมด้วยรูปสมบัติและคุณสมบัติอย่างไม่น้อยหน้าใคร แม้เธอจะเป็นแค่คนเก่าแก่ในตระกูลราชเกียรติกูล ไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ที่ไหน แต่ด้วยความรักทำให้เธอเฝ้ามองการเติบโตของสองพี่น้องอย่างใส่ใจ ด้วยหัวใจภักดี หญิงวัยกลางคนวาดหวังและคาดจะเห็นคนที่คู่ควรเข้ามาอยู่เคียงข้างนายหนุ่ม ผู้หญิงที่เพียบพร้อมและต้องไม่สร้างจุดด่างพร้อยให้กับทายาทของท่านชายทัตกร ที่จากโลกนี้ไปเกือบยี่สิบปี แล้ววินาทีนั้น ดวงหน้าอุมอิ่มที่แต่งแต้มเครื่องสำอางประณีตก็หันไปทางด้านหลังคฤหาสน์ สู่ทิศทางบ้านหลังเล็กสีฟ้า เธอนิ้วหน้า สีหน้าขัดใจอยู่ครู่ ก่อนจะคลายลง เมื่อหันมาทางคนที่กำลังกินอาหาร ไม่มีอะไรที่คุณใหญ่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีทางที่คุณใหญ่จะเหลือบแลของต่ำต้อยด้อยค่า อย่าว่าแต่หยิบขึ้นมาเชิดชูเลย เธอเลี้ยงรัชตะมากับมือ แค่นี้ทำไมจะไม่รู้ เดือนกว่าหลังจากนั้น ในเวลาใกล้บ่ายของวันที่ลมหนาวพัดจากแสงแดดแผดกล้าทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น แต่สำหรับปิ่นลดาคิดว่ามันกำลังอุ่นสบาย ต่างกับสจีที่เพิ่งเดินกลับเข้ามาหลังจากเอามื้อเที่ยงมาส่งเธอก่อนหน้านั้นถึงกับบ่นอุบ หนาวจนไม่อยากออกจากบ้านเมื่อไม่กี่วัน ตอนนี้เดินผ่านสะพานแทบกระโดดลงไปอาบน้ำในลำธารเชียวคุณ สจีเข้าไปในครัว ในมือมีลูกพลับสีเหลืองสดและอีกถุงคงเป็นผลไม้จำพวกเบอร์รี่ ที่รู้ว่าในไร่กว้างขวางนั้น มีพืชผักและผลไม้ปลูกไว้อย่างสมบูรณ์ และทำรายได้ให้กับเจ้าของคฤหาสน์อย่างน่าอิจฉา ปิ่นลดาวางช้อนลง หลังจากฝืนทานไปไม่กี่คำ อาหารมื้อเที่ยงพร่องลงนิดเดียว จนเมื่อสจีจัดของเสร็จแล้วเดินออกมาเห็น เก็บโต๊ะไหมคะคุณ จ้ะ เก็บเลย รับอะไรเพิ่มไหม นมสักแก้ว หรือผลไม้ดี สจีไม่คาดคั้นให้เจ้าตัวฝืนทานเหมือนก่อน แต่มักเสนอของว่างให้จนเห็นว่าเพียงพอต่อร่างกายเธอ ถ้าไม่ลำบาก ขอเป็นน้ำคั้นผลไม้ได้ไหมสจี ฉันจะจัดการให้ค่ะ สจีผละเข้าครัวด้วยฝีเท้าเงียบกริบ เกือบสิบนาทีถึงมาพร้อมกับแก้วน้ำทรงสวยบรรจุน้ำผลไม้อย่างที่ต้องการ แล้วทิ้งให้เธออยู่ตามลำพัง รับร่างของหญิงร่างผอมบางที่มาอยู่ดูแลเธอ หรือจะเรียกให้ถูก หน้าที่หลักคงตามเฝ้าดูเสียมากกว่า ปิ่นลดาถึงเอนกายกับเก้าอี้ มองออกด้านนอก สายตาปะทะกำแพงคอนกรีตสูง อุปสรรคสำคัญที่ทำให้เธอไม่อาจออกจากบ้านหลังนี้ เนื้อกายร้อนวูบวาบเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เธอพยายามหนีเมื่อเดือนก่อน ผลจากคราวนั้นทำให้เธอถูกผู้ชายป่าเถื่อน บังคับขืนใจอย่างโหดร้ายที่สุด ปิ่นลดากลัวและหวาดผวาเจียนบ้าหลังจากค่ำคืนนั้น แม้จะมีสจีคอยปลอบใจและอยู่เป็นเพื่อนในตอนกลางวัน แต่เธอกลับไม่อาจวางใจใครได้อีก เพราะรู้ว่าภายในรอบรั้วกำแพงสูง ล้วนมีแต่คนของเขา คุณใหญ่ หรือรัชตะราชเกียรติกูล หากหลังจากคืนนั้นรัชตะได้เข้ามาแนบชิดเธออีก ท่าทีของเขาเปลี่ยนจากคราวแรกโดยสิ้นเชิง ทำให้ปิ่นลดาคลายความหวาดกลัว ทุกวินาทีที่เขาอยู่ใกล้ ปิ่นลดารู้เพียงว่าทำให้หัวใจเธอเต้นแรงและไม่เคยเป็นจังหวะ ยังไม่นับรวมถึงเมื่อต้องแนบชิด รองรับความต้องการของเขาอยู่เกือบทุกคืน ปิ่นลดารู้ว่าระหว่างเขากับเธอมันดูผิดปกติ ต้องมีเรื่องราวมากกว่าความอยากปลดปล่อยของผู้ชายคนหนึ่ง แต่เธอจะหาความจริงได้จากไหน นอกจากปะติดปะต่อเรื่องราวให้กลายเป็นนิยายหรือหนังตลกร้ายสักเรื่อง ที่เมื่อเรียบเรียงจนจบ เธอก็ไม่รู้อยู่ดีว่านั่นเป็นความจริงหรือเปล่า นอกจากความจริงที่ออกจากปากเขา แต่หล่อนยังไม่กล้าถาม จนค่ำคืนนั้น รัชตะปรากฏตัวในห้องนอนของเธอเหมือนเคย ไม่ต่างกับเมื่อวานหรือวันอื่นๆที่ล่วงผ่านมา อารมณ์และความต้องการของเขายังคงดุดันและร้อนแรง จนเธอคิดว่าอาจรับไม่ไหวเข้าสักวัน หากลึกๆถ้าตัดความกังวลและความอุดสูใจ เขาไม่ใช่คนที่เอาแต่ใจในเรื่องบนเตียงที่หวังกอบโกยความสุขเพียงฝ่ายเดียว รัชตะใส่ใจ โลมเล้าและรอคอยจนหล่อนพบเจอกับความสุขสมทุกครั้ง ไม่เว้นแม้แต่คืนแรก คิดอะไรอยู่ เสียงทุ้มถามดังจากด้านหลัง ปิ่นลดากระพริบตา พลิกกายเปลือยเปล่าที่ห่อหุ้มในผ้านวมที่ยึดไว้คนเดียวกลับมามองเขา ชายหนุ่มนั่งพิงหัวเตียงโดยมีหมอนใบใหญ่ซ้อนหลังอยู่ คุณถามเพราะอยากรู้ หรือถามไปอย่างนั้นคะ แล้วเธอคิดว่าไงล่ะ เขาย้อนถาม เหมือนทุกครั้งที่ปิ่นลดาไม่เคยได้คำตอบ หรือได้รู้ความรู้สึกของเขา มีแต่เธอฝ่ายเดียวที่ต้องเผยทุกอย่างให้เขาเห็น ฉันไม่รู้ใจคุณ ถ้าถามเพราะอยากรู้ เธอจะบอกได้หรือเปล่าว่าในหัวสวยๆของเธอ มีเรื่องอะไรอยู่ เขาถาม น้ำเสียงเหมือนหยอกเย้า แต่เมื่อปิ่นลดามองใบหน้าคมสัน ดวงตาสีสนิมเหล็กกล้า ไล่ลงมาเป็นจมูกโด่งเป็นสันจนถึงริมฝีปากอยากได้รูป ที่ตอนนี้เม้มสนิท ก็ตัดสินใจบอกความจริง ฉันกำลังคิดว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเมื่อไหร่จะได้กลับ กลับไปไหน กลับบ้านของฉัน ที่ที่ฉันจากมา เธอมีบ้านด้วยหรือ คุณว่าอะไรนะคะ ปิ่นลดานิ้วหน้าถาม ยันกายขึ้นนั่งโดยไม่ลืมดึงผ้านวมห่อกายจนเรียบร้อย ฉันรู้ดีว่าคุณรู้ประวัติฉันทุกอย่าง พ่อแม่แท้จริงฉันเสียชีวิตหมดแล้ว ฉันโตมาในบ้านของพ่อแม่บุญธรรม ดังนั้นบ้านของเขาก็คือที่เดียวที่ฉันต้องกลับไป เขาดีกับเธอมากงั้นสิ เขาเป็นพ่อแม่ของฉัน แม้จะไม่ใช่คนให้กำเนิด แต่ก็ให้ชีวิตและอนาคตกับฉัน บอกอนาคตเธอหน่อยสิ เขาให้อะไรเธอมา พ่อแม่เลี้ยงฉันจนโต ให้ฉันเรียนหนังสือจนจบ แล้วป่านนี้ฉันคงทำงานเป็นนักบัญชีอย่างที่ชอบ ถ้าไม่โดนคุณหลอกมาที่นี่ คิดว่าฉันหลอกเธอมางั้นหรือ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร ในบ้านหลังนี้มีคนกล้าทำเรื่องบ้าๆได้อีก ถ้าคุณไม่รู้ไม่เห็น บางเรื่องอาจไม่เป็นอย่างที่เธอคิดก็ได้ ปิ่นลดา อย่าปักใจเชื่อมาก เดี๋ยวจะผิดหวัง ปิ่นลดาสะบัดหน้าหนี เบหน้าเมื่อจำได้ว่าสจีพูดทำนองนี้แล้วครั้งหนึ่ง ลูกน้องมีแนวคิดต่อเธอเหมือนเจ้านายอย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะถึงอยู่รับใช้กันได้ กำลังต่อว่าฉันอยู่ใช่ไหม คำทักท้วงทำให้คนตัวบางถึงกับสะดุ้ง แต่เมื่อเขากล้าถาม หล่อนก็กล้าตอบ ใช่ ทั้งคุณและลูกน้องคุณ ใคร คนที่คุณสั่งให้มาดูแล ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าคุมตัว อ๋อ สจีใช่ไหม รัชตะครางถาม น้ำเสียงเหมือนไม่มั่นใจว่าเรียกชื่อถูก จนคนที่มองอยู่ถึงลอบถอนหายใจ คนระดับเขาคงไม่คิดจะใส่ใจใครมากหรอกนะ โดยเฉพาะคนรับใช้หรือใครที่แค่ผ่านมาในชีวิตช่วงหนึ่ง เฉกเช่นเธอ ฉันจำชื่อคนในไร่ได้ไม่มาก สจีทำงานในไร่มาก่อน เพิ่งมาทำในบ้านเมื่อไม่นาน เสียงจากคนตัวโตดังแทรกขึ้น เหมือนอ่านความคิดเธอออก แล้วปิ่นลดาก็ย้อนอย่างได้ที อ๋อ รับงานคุมตัวฉันเป็นครั้งแรก จะว่างั้นก็ได้ แม่นักโทษแสนหวาน รัชตะเอออตามอย่างน่าหมั่นไส้ ก่อนจะคว้าร่างเธอมากอดเต็มรัก แล้วดึงลงมานอนอยู่บนพื้นเตียง ก่อนปีนป่ายทาบทับทั้งร่าง จนหญิงสาวไม่อาจกระดิกกระเดี้ย สักวัน เธอจะรู้ว่าแม้แต่คนในไร่ของฉัน ยังจริงใจกับเธอมากกว่าคนที่เธอคิดว่าเขาเป็นคนให้ชีวิตและอนาคต รัชตะพรมจูบใบหน้านวลที่กำลังทอความสงสัยและกังขา เขาจูบปลายจมูกโด่งเล็ก ก่อนปัดไล้ริมฝีปากอิ่มสวยที่ยังเจอด้วยพิษจุมพิษ ที่นี่เป็นบ้านของเธอ ตราบเท่าที่ฉันต้องการให้เป็น ขัดใจคำพูดเขาอยู่หรอก แต่เมื่อถูกประชิดตัว โลมไล้อย่างไม่ผ่อนปรน ปิ่นลดาจึงลืมสิ้นทุกอย่าง หัวใจและอารมณ์คล้อยตามผู้ชายร่างใหญ่ที่กำลังร่ายมนต์อยู่เหนือกายเธอ รัชตะออกไปทำงานแล้ว วันนี้เขาออกไปตั้งแต่ฟ้าสางพร้อมคนติดตาม อย่างที่พวงทิพย์รู้ทันทีว่าเป้าหมายไม่ใช่โรงแรมกลางเมืองเชียงราก จนเมื่อสาย รถเบนซ์คันสีบรอนซ์เงินถึงคลานมาเทียบจอดหน้าคฤหาสน์ เธอเดินออกมารับอย่างจดจำเสียงรถได้ คุณชัญญา เชิญเข้ามาในบ้านก่อนค่ะ แม่บ้านวัยกลางคนตรงไปต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและกระตือรือร้น ด้วยท่าทางที่ใครเห็นคงนึกในทางเดียวกันว่า ถ้าปรีไปอุ้มแขกสาวเข้าบ้านได้ เจ้าตัวคงไม่รีรอ สวัสดีค่ะคุณทิพย์ ขอโทษด้วยที่ชัญญามากวนตั้งแต่เช้า แล้วไม่ได้โทรมาบอกก่อน กวนอะไรกันคะ บ้านนี้ต้อนรับคุณชัญญาตลอดเวลา มีแต่คุณชัญญาที่พักหลังหายไป คนแก่คิดถึงและกำลังน้อยใจด้วยค่ะ คนแก่ที่ไหน ชัญญาไม่เห็นมีสักคน แต่ถ้าหมายถึงคุณทิพย์ ยังดูสาวและแข็งแรง ห่างไกลจากคำว่าคนแก่เยอะค่ะ แหม ดิฉันก็บ้ายอเสียด้วย คุณชัญญาพูดอย่างนี้ ดิฉันก็แย่สิคะ เสียงหัวเราะเบิกบานประสานกัน ทำให้บรรยากาศเงียบเชียบเมื่อครู่พลิกเปลี่ยนจนสุดขั้ว แม้แต่เด็กในบ้านที่เข้ามาเสิร์ฟน้ำยังมาลอบมองอย่างแปลกใจ แล้วผละออกไปเมื่อได้คำตอบ คำตอบที่ไม่สร้างความแปลกใจให้สักนิด เมื่อเห็นแขกสาวชำเลืองมองรอบห้องนั่งเล่นส่วนหน้า ซึ่งกั้นด้วยผนังกระจกใส สามารถมองออกไปถึงโถงใหญ่และพื้นที่โดยรอบ ท่าทางเหมือนหาบางอย่าง แม้จะสงวนท่าที แต่พวงทิพย์ก็สังเกตเห็น เธอยิ้มเอ็นดูแล้วถามอย่างไม่ให้แขกสาวเสียหน้า คุณชัญญามาวันนี้ มีธุระด้วยหรือเปล่าคะ คุณใหญ่ออกไปตั้งแต่เช้า เสียดายพลาดกัน คุณใหญ่ไปไหนคะ เมื่อกี้ที่โรงแรมก็ไม่เห็น เธอไปทำธุระที่อื่นค่ะ พักนี้งานหนัก ต้องดูหลายที่ แต่ละวันกลับบ้านหน้าตาคร่ำเคร่ง สงสารเธอค่ะ งั้นหรือคะ ดิฉันถึงว่าเสียดายไงคะ ถ้าเธออยู่จะได้เจอคุณชัญญา เธอจะได้มีกำลังใจ แหม ชัญญาจะสร้างกำลังใจให้ใครได้คะ เขาต้องการหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมพูดอย่างนั้นคะ พวงทิพย์เบิกตา ถามเสียงสูง แล้วรีบแก้ความเข้าใจให้กับสาวสวย คุณชัญญาน่ารัก เป็นคนที่คุณใหญ่คุยแล้วถูกคอ ดิฉันสังเกตเห็นว่าเธอมีรอยยิ้มตลอดเวลาที่อยู่กับคุณ เท่านี้ก็มากมายสำหรับคุณใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้ชัญญารู้สึกดี พูดตามตรงค่ะ บางทีก็เกรงว่าตัวเองจะเป็นส่วนเกินของคุณใหญ่ ส่วนเกิน หมายถึงอะไรคะ ทำไมต้องคิดอย่างนั้น บางทีคุณใหญ่อาจมีคนของเขาอยู่แล้ว น้ำเสียงหงอยลง อย่างที่คนต้องรีบบอกตามความมั่นใจของตน ไม่ค่ะ ไม่มีทาง ไม่ใช่หรอกค่ะ ยังไงคะ ชัญญาฉลาดพอที่จะจับความในท้ายประโยคว่าผิดปกติ และเธอก็ไม่อยากให้มันผ่านไปอย่างคลุมเครือ คุณใหญ่ยังไม่มีใครค่ะ ผู้หญิงที่ใกล้ชิดและเหมาะสมกับเธอ ดิฉันก็เห็นมีแต่คุณชัญญา จะหาว่าอยู่กับบ้าน ไม่รู้ไม่เห็นอะไรก็ไม่ได้นะคะ เพราะดิฉันก็มีสายสืบนอกบ้าน รับรองรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับคุณใหญ่ไม่แพ้ใคร แม่บ้านร่างท้วมขยิบตาให้สาวสวยอย่างอารมณ์ดี ฝ่ายนั้นทำหน้างุนงงชั่วขณะ ก่อนยิ้มกว้างเมื่อได้ยินคำเฉลย คนที่คลานตามเธอมาติดๆไงคะ พวงทิพย์ว่าอย่างเอ็นดู ความรู้สึกที่มีให้กับสองพี่น้อง ไม่มีใครมาแทนได้ ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันเหมือนตอนเด็ก แต่คุณใหญ่กับคุณเล็กก็รู้ความเคลื่อนไหวกันค่ะ ถึงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะไม่บอกกล่าว แต่อีกคนก็ต้องตามสืบจนรู้ อย่าหวังว่าพวกเขาจะมีพื้นที่สำหรับความลับกันได้นะคะ เป็นธรรมดาของฝาแฝดมั้งคะ ชัญญาเป็นลูกคนเดียว ไม่เคยรู้ถึงความรู้สึกนี้ค่ะ คงใช่ค่ะ แล้วพวกเธอมีกันแค่สองคน เลยผูกพันกว่าฝาแฝดคู่ไหนๆ แม้ความกระจ่างจะได้มาไม่เท่าที่หวัง แต่สิ่งที่คนเก่าแก่ของรัชตะชี้ให้เห็น ก็ทำให้ลูกสาวผู้ว่ายิ้มชื่น แค่นี้ก็ถือว่าเธอได้เปรียบกว่าผู้หญิงคนไหน ก็มีใครบ้างล่ะที่สามารถผ่านเข้ามาในเขตที่ดินเกือบพันไร่ ของอาณาจักรราชเกียรติกูล จนมาถึงตัวคฤหาสน์ แบบไม่ต้องบอกล่วงหน้าอย่างที่เธอสามารถทำ จริงสิคะ เมื่อกี้ยังไม่รู้เลย ว่าคุณชัญญามีธุระอื่นด้วยไหม ดิฉันก็ชวนคุยเพลิน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้เจอคุณใหญ่นาน ตั้งแต่งานเลี้ยงที่คุณพ่อเชิญไปร่วมงานเมื่อเดือนก่อน หลังๆก็หายไปเลย ชัญญาผ่านเนินคุ้มหมอก เลยขับรถเข้ามาดู เกรงว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใหญ่ ถ้อยคำของสาวสวย ทำให้คนฟังต้องใช้ความพยายามอย่างหนักที่จะปั้นหน้าไม่ให้ส่อพิรุธ รัชตะหายหน้าจากสังคมเชียงราชและเมืองอื่นเป็นแรมเดือน เขาปฏิเสธงานเลี้ยงทุกงาน ไม่ว่าเจ้าภาพจะเป็นผู้ใหญ่ในจังหวัดหรือเพื่อนนักธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ ทุกครั้งที่มีการเชิญเข้ามา เป็นต้องให้ผู้ช่วยรับหน้าที่นี้แทน หรือไม่ก็วานแกมบังคับรัชภาค ทั้งหมดนั้นด้วยสาเหตุอะไรพวงทิพย์รู้ดี และเป็นสิ่งที่เธอหงุดหงิดใจเหลือกำลัง แถมยังไม่อาจใช้สิทธิ์คนเก่าแก่ท้วงติงได้ เพราะรู้แก่ใจว่าภารกิจสำคัญที่รัชตะทำอยู่ทุกคืนนั้น มันสำคัญและจำเป็นแค่ไหน อีกไม่นานค่ะ อีกไม่นานคุณใหญ่จะว่างจากงาน คุณชัญญารอหน่อยนะคะ ดิฉันรับรองอีกแรงว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมในอีกไม่กี่เดือน คุณใหญ่ซุ่มทำกิจการใหม่อีกแล้วหรือคะ คราวนี้ชัญญาเบิกตาโต สีหน้ามีทั้งความตื่นเต้นและชื่นชม แต่อีกคนนั้นหรือ ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักที่จะเก็บความกระอักกระอ่วนไว้ข้างในอย่างมิดชิด ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่ทำเพื่ออนาคตของราชเกียรติกูล คุณใหญ่มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ มีคนให้ดูแลมากมาย สงสารและเข้าใจเธอด้วยนะคะคุณชัญญา ค่ะคุณทิพย์ ชัญญาเข้าใจคุณใหญ่ วันนี้ชัญญากลับก่อน สายมากแล้ว ต้องไปรอรับคุณแม่ที่สนามบิน ท่านกำลังกลับจากเยี่ยมเพื่อนสมัยเรียนที่มาเลเซียค่ะ งั้นเชิญค่ะ ว่างๆ แวะมาอีกนะคะ เนินคุ้มหมอกยินดีต้อนรับคุณชัญญาเสมอ เช่นตอนเข้ามา พวงทิพย์ถือเป็นหน้าที่ตามส่งสาวสวยถึงรถคันหรูที่มีคนขับพร้อม หญิงสาวเข้าไปนั่งตอนหลังอย่างสง่างาม ก่อนรถคันนั้นจะเคลื่อนจากไป โดยคนข้างหลังยังมองตามด้วยสีหน้าและแววตาชื่นชมและคาดหวัง แม่บ้านวัยกลางคนกลับเข้าคฤหาสน์ไปแล้ว เมื่อรถเบนซ์สีบรอนซ์แล่นลับหายจากสายตา หากยังมีอีกคนที่ยืนมองตามด้วยหัวใจเจ็บแปลบ ความรู้สึกที่เธอเพิ่งตระหนักว่ามันเริ่มชัดเจนและรุนแรงแค่ไหน ผู้หญิงคนนี้ที่เราเคยเห็นแล้ว วันนั้นคุณใหญ่ก็ไล่เรากลับ ถ้อยคำหลุดแผ่วเบาเมื่อเหตุการณ์นานแรมเดือนผุดขึ้นมาในหัว เธอเม้มริมฝีปากแน่น กลั้นอารมณ์แปลกประหลาดที่พุ่งสูงจนตัวเองก็ตกใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เธอเป็นคนรักของคุณใหญ่ ทำไมเราถึงลืมไปเลยนะ ว่าเขายังมีผู้หญิงคนนี้อยู่ คุณคิดอะไรอยู่ คิ้วขมวดเชียว เสียงร้องทัก ทำให้ปิ่นลดารู้สึกตัว ก้มมองไหมพรมกับไม้ถักนิตติ้งที่ถือค้างอยู่ ว่าไงคะ เงียบเชียว สจีถามเสียงอ่อนโยน จากที่อยู่ใกล้ชิดมาสักพัก เธอพอจะรู้ว่าเจ้าหล่อนมีบางอย่างเปลี่ยนไป ฉันมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วสจี หล่อนถามเสียงละเมอ คนถูกถามหันมอง สีหน้าสงสัยชั่วขณะ แล้วเปลี่ยนเป็นเข้าใจ เกือบสามเดือนแล้วค่ะ นานมากเลยนะ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะอยู่ที่ไหนได้นานเท่านี้ โดยไม่ได้ติดต่อกับใครข้างนอก แปลกมากเลยล่ะ ถ้าคุณอยากเปิดหูเปิดตา อยากไปเที่ยวข้างนอก ลองบอกคุณใหญ่ดูสิคะ เพราะเห็นบางอย่างระหว่างสองหนุ่มสาวว่าเปลี่ยนไป คนที่เฝ้าสังเกตดูอย่างเงียบๆมานานถึงกล้าเสนอขึ้น เขาจะโกรธอีกไหม ถ้าคุณไม่หนีออกไปเอง คุณใหญ่จะโกรธได้อย่างไรคะ แต่อย่าคิดถึงตอนนั้นเลย จำแต่ตอนนี้ดีกว่าว่าคุณใหญ่เป็นคนยังไง คุณยังคิดว่าคุณใหญ่ใจร้ายอยู่อีกหรือเปล่า ไม่รู้สิ แต่เขาไม่ใช่คนใจดี อย่างที่สจีชอบยัดเยียดให้ฉันคิดแล้วกัน คุณนี่ ฮ่า มองคุณใหญ่ยังไม่เปลี่ยนจากเดิมเลย วาจาเจือความเอ็นดู ไม่ต่างจากแววตายามมองหล่อน ว่าแต่คิดยังไงถึงให้ฉันสอนถัก knitting ให้คุณ แต่จะว่าไปคุณก็เก่งนะ สอนแป๊บเดียวทำได้ตั้งหลายแบบ ทำได้เร็วและสวยด้วย ว่าง เลยไม่อยากฟุ้งซ่าน แค่นี้พอไหมสำหรับเหตุผล ก็คงพอค่ะ คนรู้ตัวว่าถูกย้อนหัวเราะขึ้น ก่อนย้ำปิดท้าย เชียงรากเป็นเมืองน่าอยู่ มีทั้งธรรมชาติและความเจริญไม่ด้อยกว่าที่ไหน ถ้าคุณอยากชมเมือง บอกคุณใหญ่สิคะ เธอกว้างขวางในเมืองนี้ แถมมีโรงแรมที่ใหญ่และหรูที่สุดด้วย โรงแรมของคุณใหญ่ดังถึงต่างประเทศเชียวนะ ถ้าคุณเห็นต้องชอบแน่ๆ ขอบคุณ แต่เปลี่ยนใจแล้ว หมกตัวอย่างสงบในบ้านต่อดีกว่า ไม่ขัดใจคุณใหญ่ของสจีด้วย รอว่าเขาใจดีปล่อยตัวเมื่อไหร่ ก็จะได้กลับบ้านของฉันทีเดียว คนช่างประชดสีหน้าหงอยลง คนลอบมองถอนหายใจ สายตาของสจีทอดมองดวงหน้าสวยอย่างเห็นใจ แล้วลดต่ำลงถึงหน้าท้องแบนราบ มีบางสิ่งที่เธอสงสัยและอยากถาม แต่นิ่งเพียงครู่ก็เปลี่ยนใจ คิดว่ายังไม่ถึงเวลา